ถ้าไม่มีอาการหนึ่งในห้าข้อ ตามหลักเกณฑ์การเคลมโควิดที่สาธารณสุขแจ้งมา จะเคลมประกันสุขภาพและประกันชดเชยรายได้ ได้หรือไม่นะ สวัสดีครับ ผมผู้บริหารหน่วยณัฏฐกานต์ จันทวงศ์นะครับ จากไทยประกันชีวิตนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงหลักเกณฑ์ ห้า ข้อในการเคลมโควิดที่สาธารณสุขได้ประกาศบังคับใช้ออกมาในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ ตามที่สมาคมประกันชีวิตไทยได้ชี้แจงเอาไว้ว่าจะใช้ตามหลักเกณฑ์ที่สาธารณสุขแจ้งมา ห้า ข้อเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง ต้องมีไข้ สามสิบเก้า องศานาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง หายใจ ยี่สิบห้า ครั้งต่อนาที สาม ออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่ โรคประจำตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดตามดุลยพินิจของแพทย์ และ ห้า มีอาการหายใจลำบาก อาการซึม ดื่มนมได้น้อย ทานอาหารได้น้อย ที่พบในเด็ก ทั้งหมด ห้า ข้อนี้ก็คือหลักเกณฑ์ตามที่สมาคมประกันชีวิตไทยเนี่ยบังคับใช้ตามที่สาธารณสุขแจ้งไว้โดยเริ่มวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เราก็จะมีคำถามกันว่า อ้าว แล้วถ้าฉันมีประกันสุขภาพ ประกันชดเชยรายได้ แล้วถ้าฉันติดโควิด แล้วรักษาตัวที่ Hospital ฉันจะเคลมได้ไหม นะครับ อื่นเลยต้องขอชี้แจงตรงนี้ก่อน เดิมทีเนี่ย ประกันสัญญาสุขภาพ สัญญาชดเชยรายได้ตรงเนี้ย เขาก็จะมีเงื่อนไขระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะว่าต้องทำการรักษาในโรงพยาบาลตั้งแต่ หก ชั่วโมงขึ้นไป นั่นก็คือถึงจะเข้าข่ายผู้ป่วยในนะครับ แล้วสัญญาสุขภาพเนี้ยหรือสัญญาชดเชยรายได้เนี้ยมันก็จะทำงาน แต่ทีเนี้ยเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่มันแพร่ระบาดรุนแรงเมื่อประมาณ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้เตียงรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยมันเต็ม มันไม่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ ดังนั้นเนี่ยทางรัฐบาลเองเนี่ยก็เลยได้จัดสถานที่เพื่อทำการรักษาผู้ป่วยเพิ่มมาเพิ่มเข้ามา นั่นก็คือโรงพยาบาลสนาม Hospital Community Isolation หรือ Home Isolation คปภ.เนี่ยก็ได้ร้องขอให้อนุโลมค่ารักษาพยาบาลหรือค่าชดเชยรายได้รายวันเนี่ยแก่ผู้เอาประกันที่รักษาตัวอยู่ใน Hospital โรงพยาบาลสนาม Community Isolation และ Home Isolation เพื่อรองรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยที่ผู้รับประกันเนี่ยไม่เก็บเบี้ยประกันเพิ่ม ประกันก็เลยเอาคนไทยด้วยกันก็ช่วยกันเนาะโรคมันเกิดในประเทศไทย นะครับก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับทีนี้มันก็เลยส่งผลให้เนี่ยโอ้โหบริษัทประกันแบกรับภาระ ในเรื่องต้นทุนของการเคลมสินไหมไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ชดเชยรายได้รายวันตรงนี้ ลองคิดดูอ่ะคือติดคนติดหนึ่งคนเนี่ยรักษาตัวอย่างอย่างน้อยเนี่ยสิบสี่วัน แล้วถ้าชดเชยรายได้เนี่ยสิบสี่วันก็คือสมมุติว่าวันละพันเอาง่ายๆเลยวันละพันก็หมื่นสี่แล้วอะแล้วถ้าสิบคนน่ะก็เท่าไหร่แสนสี่แล้วเนี่ยแล้วติดเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคนปาเข้าไปกี่แสนกี่หมื่นกี่ล้าน ถูกต้องไหมเราก็ต้องทำความเข้าใจกับผู้รับประกันด้วย ย้อนกลับมาตามหลักเกณฑ์ห้าข้อที่ได้ชี้แจงไปเมื่อครู่นี้ตามสาธารณสุขประกาศว่าจะเริ่มใช้สิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับผมเข้าใจว่าเมื่อสาธารณสุขเนี่ยเขาก็ประกาศออกมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้แล้วสมาคมประกันชีวิตไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้ ประกาศอย่างเป็นทางการแต่ว่าทางบริษัทประกันเนี่ยก็ใช้มาแล้วก่อนหน้านี้ในการพิจารณาเคลมสินไหมนะครับหลักเกณฑ์ห้าข้อเมื่อกี้นี้นั่นเข้าข่ายถ้าเกิดใครติดใครเป็นหนึ่งในห้าข้อนี้นั่นเข้าข่ายผู้ป่วยในทันทีเนาะเพราะว่าอาการมันค่อนข้างรุนแรงนะห้าข้อนี้ อย่างเช่นเนี่ยเป็นในเด็กเนี้ยเด็ก อย่างอย่างลูกค้าผมอะเป็นในเด็กก็หายใจเงี้ย หายใจหอบหืดแล้วอะแล้วก็คือซึมแล้วอะคือถ้าเป็นลักษณะเงี้ยหนึ่งในห้าข้อนี้นั่นหมายความว่าโอ้ยหนักแล้วคุณต้องแอดมิดแล้วต้องดูแลอย่างใกล้ชิด นะครับต้องมีการพ่นยาต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยสีเขียว อะไรก็คือแบบว่าไม่มีอาการในห้าข้อนี้เลยนะไม่มีอาการหนึ่งในห้าข้อนี้เลย นะครับ แต่คุณได้รับการรักษาตัวใน Hospital ก็ดี โรงพยาบาลสนามก็ดีหรือในโรงพยาบาลก็ดี นะครับทีเนี้ย จะบอกจะมองว่าจะเคลมประกันสุขภาพหรือประกันชดเชยรายได้ไม่ได้เนี่ย มันก็ไม่ใช่ นะครับมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียว คือประกันเนี่ยก็ไม่ได้จะยึดห้าข้อนี้เท่านั้นนะถึงจะเคลมได้ นะครับเขาก็ได้ประกาศไว้ชัดเจนเนาะในเว็บของสมาคมไทยประกันชีวิตนะครับไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบไฟล์อาจจะแนบ ข่าวให้ดูนะครับว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะครับเขาก็ระบุไว้ชัดเจนนะในเว็บสมาคมเนี่ยก็บอกว่าขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์นะครับว่าผู้ป่วยเนี่ยต้องทำการรักษาที่โรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยในที่โรงพยาบาลนะ หรือที่ hospital หรือที่โรงพยาบาลสนาม ก็ยังสามารถเคลมประกันชดเชยรายได้ได้แต่เขาจะไม่รองรับ การพักฟื้น นะครับหรือการกักตัว นะครับจะเคลมไม่ได้นะน่าจะหมายถึงพวก Home Isolation หรือว่า Community Isolation นั่นเองนะครับส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็คือเป็นไปตามเดิมอยู่แล้ว นะครับใครมีประกันสุขภาพเอาก็เคลมกับสุขภาพก่อนแล้วส่วนต่างไปเก็บกับรัฐบาล นะครับ เรื่องของสุขภาพเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนมากๆดังนั้นเนี่ยผมจะชี้แจงไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าจะมายึดหลักเกณฑ์ห้าข้อนี้เป็นหลักเลยอ่ะมันไม่ใช่มันไม่ได้ เพราะบางทีเนี่ย เราไม่ได้เราป่วยจริงอะแต่เราไม่ได้มีอาการหนึ่งในห้าข้อนี้ไข้ไม่ได้ขึ้นหายใจเร็วเราไม่ได้มีโรคประจำตัวหรือโรคแทรกซ้อนอะไรพวกนี้ทีเนี้ยต้องอ้างอิงกับดุลยพินิจของแพทย์ด้วย นะครับผู้เอาประกันอย่าเพิ่งเข้าใจไปว่าเอ้ยโหต้องเข้าห้าข้อนี้เท่านั้นถึงจะเคลมได้นะทั้งสุขภาพแล้วก็ชดเชยรายได้เนี่ยไม่ใช่นะอย่าไปเข้าใจแบบนั้นนะครับทางบริษัทประกันเองเนี่ยยังไงก็ต้องมองข้อมูลทางการแพทย์อ้างอิงด้วย นะครับเขาถึงประกาศไว้ชัดเจนก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับว่าโอ้ฉันมีประกันสุขภาพประกันชดเชยรายได้ฉันจะเคลมไม่ได้หรอเอาฉันจะเสียเงินซื้อทำไมไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นไม่ต้องคิดนะครับอย่างที่ผมเคยชี้แจงไปในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับว่าโลกของเรา ไม่ได้มีแค่โรคร้ายโควิด สิบเก้า นะครับที่จะทำให้คุณป่วยแล้วนอนโรงพยาบาลแล้วรักษาตัวเนี่ยเอ้ยไข้หวัดใหญ่ก็มีไข้เลือดออกก็มี อะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่ถ้าคุณป่วยแล้วนอนโรงพยาบาลเนี่ยคุณมีประกันไว้อะยังไงก็อุ่นใจกว่า นะครับ สรุปสุดท้ายนะครับก็คือ ถึงแม้ว่าจะไม่มีอาการหนึ่งในห้าข้อนี้ ก็อย่าเพิ่งไปตกใจว่าจะเคลมไม่ได้ นะครับเพราะว่าประกันเนี่ยยังไงก็ต้องอ้างอิงข้อมูลทางการแพทย์หรือดุลยพินิจของแพทย์อยู่ดี นะครับผมการมีประกันไว้เนี่ยดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ท่านใด สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดประกันชีวิตประกันสุขภาพสามารถติดต่อผมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี หรือเบอร์โทรศัพท์ที่แสดงอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย